ตอนนี้นุกอยู่ที่หน้าร้านเนื้อแท้นะคะ สาขาสามย่านมิตรทาวน์ หลังจากที่แบบเดินวนๆดูนะคะ มีหลายๆร้านน่าสนใจมากเลย แต่ว่าเราอยากกินเนื้อค่ะ โดนราเมนไปหลายมื้อแล้วนะคะ ถ้ายังแบบหาราเมนกินอีก แล้วก็ทำคลิปราเมนลงเนี่ย นุกรู้สึกน่าจะได้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วแหละนะคะ อ่ะ เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีเมนูอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นุกนั่งอยู่ในร้านเนื้อแท้แล้วนะคะ ก็อาจจะได้ยินเสียงแบบ ล้างจานเสียง ทำอาหารนิดนึงนะคะ เพราะว่าโซนที่เรานั่งอยู่เนี่ยจะใกล้กับห้องครัวมากเลยครับผม เดี๋ยวนุกพาไปดูเมนูของทาง ร้านเนื้อแท้ก่อนนะคะ นี่ฮะ ก็ชื่อร้านเนื้อแท้เนอะ เด่นเลยคือเรื่องเนื้อนะคะ จริงๆเนี่ยคือนอกจากเป็นตัวสเต็กที่เป็นสำเร็จแบบนี้มานะคะ รู้สึกว่าจะมีเป็นตัวเนื้อสเต็กนะคะ ใน ตู้เนื้อให้เราเลือกมาทำด้วยนะคะ ให้เชฟเขาทำให้นะคะ แต่นุกไม่มั่นใจว่าสาขาสามย่านมิตรทาวน์เนี่ยจะเหมือนสาขาที่นุกเคยไปทานหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะไม่ต่างกันเนอะน่าจะมีแบบตัวสเต็กเฉพาะให้เลือกด้วยนะคะ นี่ฮะ มีเมนูเบอร์เกอร์นะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนอะก็จะเป็นแบบเมนูเนื้อหมดเลยค่ะ สุกี้เนื้อย่าง เนื้อย่างเกาหลี meatball cheese stick ตอนแรกเราสั่งมันบดไปนะคะ แต่ว่าไอตัวโปรโมชั่นน่ะที่เรา โดนไปเมื่อกี้เนี้ยนุกสั่งเป็น สันในย่างเนยไปนะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบว่าเครื่องเคียงให้2อย่างอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามันบดเนาะ แล้วก็ไปเอาเป็น เครื่องเคียงเป็นมันบดนะคะ กับเฟรนช์ฟรายแทน มีโจ๊กด้วยที่พีคเลยก็คือมีโจ๊กเนื้อด้วย คือจริงๆอยากลองมากเลยอะ แต่ว่าเราแบบ คนช่วงเช้ามาแล้วอะ เราต้องการแบบว่าอะไรที่มันให้พลังงานจำนวนมหาศาลนะ เพราะว่าตอนนี้หิวมาก มีก๋วยเตี๋ยว มีข้าวมันดี้เนื้อตุ๋น อันนี้คือนุกก็เคยอยากลองนะคะ แต่ว่าแบบมาทีไรก็ไม่เคยได้ลองเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไปตายที่นี่เว้ย เมนูนี้ กะเพราเนื้อ <chuckles> บดคลุกข้าว อร่อย อันนี้อร่อยมากเลย ใครมานะคะ ก็แนะนำให้ลองนะคะเวลานุกมานุกก็สั่งตัวนี้ แล้วก็แอดไข่ดาวเพิ่ม นี่ก็จะเป็นพวกแบบโซนกะเพราข้าวเนื้อบดผัดผักอะไรประมาณนี้นะคะ จะมีพวกสปาเกตตี้ด้วยนะ เผื่อว่าใครแบบว่าคิดว่าจะมีแค่แบบเมนูข้าวอย่างเดียวเมนูเส้นก็มีค่ะ แกงกะหรี่ กะเพราไก่ นี่ไง พูดถึงมาเลย พาสต้านะคะ สปาเกตตี้ เมื่อกี้นี้สั่งเป็นคาโบนาร่าไปอีกจานหนึ่งด้วยนะคะ เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า อันนี้เป็นของหวาน ที่พีกอะคือตอนแรกอะนุกเข้าร้านนี้มานุกไม่คิดว่าเขาจะมีของหวานด้วยนะเว้ยแต่ว่าอันนี้คือหมายความว่าที่แบบมาทานครั้งแรกเลยนะคะแต่ว่าเขามีว่ะ นะคะแล้วก็เป็นน้ำนะมีแค่นี้แหละนะคะเมนูจริงๆก็ไม่แค่นี้แหละต้องบอกว่ามีเยอะมากนะคะ <chuckles> ก็คือต้องบอกว่ามีเมนูทุกรูปแบบอะมีของร้อนนะคะมีเส้นมีเนื้อๆอะมีแบบออกแนวไทยๆแบบพวกกะเพราอะไรอย่างงี้นะคะก็ใครที่ ร่างกายต้องการเนื้อนะคะร้านเนื้อแท้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าเมนูมันค่อนข้างหลากหลายนะคะเวลามากันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยก็จะได้แบบ ไม่ต้องแบบเถียงกันฉันอยากจะกินอันนู้นคนนั้นอยากกินอันนี้ก็คือสามารถหาได้ที่ร้านนี้เลย สปาเกตตีคาโบนาร่ามาเสิร์ฟแล้วครับผม คือต้องบอกว่าน่ากินมากอะ กะเพราเนื้อบดข้าวคลุกไข่ดาวกะเพรากรอบด้วยนะคือจริงๆต้องบอกว่าไฮไลต์คือกะเพรากรอบค่ะ ตัวนี้กะเพรากรอบ คือตอนเราตักข้าวนะคะเอากะเพรากรอบนะคะวางลงไปตักไข่ดาวโปะไปนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ซวบเข้าไปนี่เป็นความรู้สึกที่แบบโอ้โฮผมไม่อยากจะบรรยายเลย บรรยายไม่ได้อะต้องมาลองโดนเองนะจ๊ะ พวกเธอเราอิ่ม เราอยากจะบอกว่าเราอิ่มมาก โดนไปเกือบ900นะคะสำหรับมื้อนี้แต่ ไม่เสียดายเงินเลย อาหารคืออร่อยค่ะโดยเฉพาะวันนี้นะคะความพีคสปาเกตตี้คาโบนาร่า ปกติเข้ามานุกจะมีเมนูประจำอยู่แล้วไงสำหรับร้านเนื้อแท้นะคะก็จะมาเป็น ข้าว คลุก เนื้อบดข้าวกะเพราเนื้อบดคลุก ไข่ดาวนะคะจำชื่อเมนูไม่ค่อยได้แต่เป็นเมนูประจำจริงๆแล้วก็สั่งเป็นเนื้ออะไรสักอย่างค่ะเป็นเนื้อย่างอะไรสักอย่างนะคะ วันนี้เหมือนเรายัง move on จากราเมงไม่ได้อะเราก็เลยแบบอยากกินอะไรเส้นๆก็เลย ไปจับเป็นสปาเกตตีคาโบนาร่ามากินแล้วก็โอ้โฮ รอบหน้าสปาเกตตี้คาโบนาร่าจะกลายเป็นเมนูประจำของนุกสำหรับร้านเนื้อแท้นะคะ อร่อยจริงค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะแล้วก็ไปเจอร้านเนื้อแท้นะคะ เขามีหลายสาขาไง อย่าลืมแวะเข้าไปลองโดนดูนะคะ ขอ recommend สปาเกตตี้คาโบนาร่าเลยเว้ย สำหรับใครที่แบบ ไม่ได้เป็นสายเนื้อนะคะ ก็สามารถเข้ามาทานได้นะคะ เมนูที่ร้านเขาหลากหลายมากๆเลยค่ะ สายเนื้อก็ควรจะมาทานเด้อ เนื้อเขาคุณภาพนะคะ ราคาถูกด้วย วันนี้นุกโดนไปเป็นเนื้อสันในย่างนะคะ บวกกับซอสจิ้มแจ่ว 550 บาท จะมี side dish นะคะ ให้เลือก 2 อย่าง นุกเลือกเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็เป็นมันบด แต่จริงๆก็มีมากกว่านั้นนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือก side dish เป็นอะไรนะคะผม เฮ้ย พูดไปแล้วเหนื่อย กินเหนื่อยเมื่อกี้กินจนไม่มีแรงเลย <laughs> ตอนนี้ไม่มีแรงจะกลับบ้านแล้วเนี่ย คือตอนนี้คือนั่งอยู่หน้าร้านเนี่ยอยากให้เห็นสภาพ นั่งอยู่หน้าร้านเนี่ย ยัง move on ไปไม่ได้เลยนะคะ อิ่มจัด ยังไงก็ใครที่อยากให้กำลังใจนุกนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดถูกใจนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าของนุกนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะผม บ๊ายบาย